สวัสดีค่ะ เรามาทำลิปสติกกันนะคะ ก็วันนี้ใช้วัตถุดิบไม่กี่อย่างค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ใช้วัตถุดิบง่ายๆที่เรามีอยู่แล้วนะคะ ค่ะ ส่วนตัววันนี้นะคะ ขอเป็นสีที่ทำใช้เองอะเนาะ ก็ทำสีที่ตัวเองชอบก็แล้วกันนะคะ วันนี้เราจะใช้สีนี้นะคะ ค่ะ สำหรับวัตถุดิบนะคะ วันนี้จริงๆเราใช้ อี แว็ก นะคะ อี แว็ก อ่า วันนี้ใช้ขนาด สิบกรัมนะคะ สิบกรัม ก็หาแพ็กเกจเล็กๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวไว้พกพาเนาะ เพราะช่วงนี้อากาศเขาเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็อยากจะ อืม หาลิปสติกที่สีอ่อนๆ โทนอุ่นๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไว้ใช้เองนะคะ ค่ะ แล้วก็เป็นวันนี้ก็เป็นน้ำมันอาแกนนะคะ น้ำมันอาแกนตัวนี้จริงๆเขาต้านอนุมูลอิสระนะคะ ส่วนตัวเนี่ยเราคิดว่าเอ่อถ้ามาใช้กับลิปสติกอ่ะ ด้วยความที่เขาเบาบางเนาะ ไม่ต้องการให้แบบมันมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้เป็นน้ำมันอาแกนออยล์แทน แต่สำหรับท่านไหนที่ที่ไม่พร้อมในเรื่องน้ำมันเอ่อของต่างประเทศแบบนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นน้ำมันมะกอกที่หาได้แถวๆบ้านเราอะนะคะ น้ำ ใช้น้ำมันอะไรก็ได้นะคะ ค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ใช้ อี แว็ก นะคะ อี แว็ก ก็คือ สามจุดห้า กรัมนะคะ อ่า ตามด้วยน้ำมันอาแกนค่ะ น้ำมันอาแกนใช้หนึ่งช้อนนะคะ ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ค่ะ ตามด้วยสีลิปสติกที่ชอบนะคะ อ่า ใช้ไม่เยอะนะคะ หรือใครจะมากกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราชอบสีเลยนะคะ เราจะใช้แค่นี้ค่ะ แล้วนำไปเข้าไมโครเวฟกันนะคะ ละลายแล้วนะคะ เราจะได้แบบนี้นะคะ คนให้เขาเอ่อเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วก็ อืม รอให้อุณหภูมิลงกว่านิดนึง เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยเทลง เอ่อ ตลับที่เราเตรียมไว้นะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าใครอยากแต่งกลิ่นนะ แต่งกลิ่น เอ่อ แนะนำให้ว่าใช้เป็น essential oil นะคะ ก็คือเป็นน้ำมันธรรมชาติ เป็นกลิ่นธรรมชาตินะคะ ใส่นิดเดียวค่ะ เราก็สามารถได้กลิ่นที่แบบ เอ่อ หอม แล้วก็ถูกใจ ค่ะ ก็เตรียมภาชนะที่จะใส่นะคะ ของใครของมันนะ ชอบอันไหนก็เลือกลายเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไว้พก แบบนี้นะคะ แล้วก็เทลงไปได้เลย เซตตัวแล้วนะคะ อันนี้คือพร้อมใช้แล้วนะ ค่ะ ก็ปิดฝาให้สนิท นะคะ ตัวนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวให้ดูรีวิวเนาะ สีเขาจะอ่อน จะเป็นสีเดียวกับ ลิปต้นแบบนะคะ เพียงแต่ว่า อ่า เขาจะ เขาจะมีความ เขาเรียกว่าอะไร อันนี้ลิป ลิปจริงอะค่ะ เม็ดสีเขาจะเยอะกว่าเนาะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาลงริมฝีปากอะค่ะ เขาจะมีความชัดมากนะคะ แต่ แต่ว่า เอ่อ ลิปที่เรา DIY ในวันนี้ค่ะ ก็จะ เม็ดสีเขาก็จะน้อยกว่านะคะ ก็จะออกแบบ สีเหมือนกันจริง แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเนื้อบาร์มากกว่านะคะ ก็คือได้สีที่อ่อนลงด้วยนะคะ ค่ะ ใครสะดวกสีไหนก็ลองทำสีนั้นดูนะคะ